ซึ่งเมื่อคืนอาตมาก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในส่วนตัว ยังไม่ได้ชวนโยมมา เพราะเพิ่งเสร็จงานโยมพ่อของอาตมา นะเสร็จวัน จันทร์ ก็เลยมา เพราะนั้นวันนี้ ท่านอาจารย์รักษาการเจ้าวาดท่านไป นิมนต์ก็เลยมา ถ้าจะพูดความผูกพัน ความรัก กับหลวงพ่อในนาน เพราะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กับอาตมานะถึงแม้เราจะอยู่คนละวัด แต่ท่านก็เสมือนเป็น พ่อก็ได้ เป็นสหธรรมิกก็ใช่ เพราะนั้นเมื่อสูญเสียก็เสียดาย เสียดายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจากไปก่อน นะก่อนที่จะ ได้เห็น ตำบลปทุมเราเป็นเมืองใหม่ เพราะหลวงพ่อนั้นสร้างเสนาสนะของวัด เพื่อจะรองรับ เมืองปทุม ได้เจริญ เพราะนั้นอันนี้พวกเราสาธุชน ก็ทราบดี และที่ได้เห็นประจักษ์ แต่ก็เป็นสัจธรรมที่พวกเราได้เห็น นี่คือสัจธรรมที่แท้จริง ญาติโยมที่มา แม้กระทั่งอาตมา ก็เหมือนกัน เราได้เห็นว่าชีวิตของพวกเราหรือว่าชีวิตของมนุษย์เรา ถ้าเรามองดีๆ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรที่น่าชื่นชม มันไม่มีอะไรที่น่าประทับใจ มันไม่มีอะไรที่น่าจะใคร่ที่อยากจะอยู่ต่อไป เพราะเมื่อถึงวันสุดท้าย พวกเราก็คงไม่ต่างกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะนั้นธรรมชาติที่พระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่าชีวิตของคนเรามันมีแค่นี้ เราได้เห็น โดยเฉพาะ ญาติโยม ครูบาอาจารย์หลายท่าน อาตมายังพูดเลยนะโยมนะว่า ถ้าไปง่ายเหมือนหลวงพ่อนี่ก็น่าไป ไม่ต้องให้ใครลำบาก ไม่ต้องมาดูแล ไม่ต้องมา ภาษาอีสานนะว่าบ่ต้องมาจมขี้จมเยี่ยว มันง่าย ยังพูดเลยอาตมาว่า ถ้าถึงวันของเราก็อยากให้เป็นอย่างนี้ แต่มันไม่มีใครกำหนดได้ มันไม่มีใครกำหนดได้ เมื่อท่านไปแล้วเนี่ยโยม
หน่อยเนาะ
หรือว่าคณะสงฆ์เหมือนกัน
แต่ก็ชิมอยู่ไหมเนาะ
สิ่งที่หลวงพ่อท่านฝากเราไว้ได้เห็น มันคือสัจธรรม ทีนี้มันเหลือแต่พวกเราที่อยู่ตรงนี้ ว่าจะทำยังไง ให้มันสมเกียรติพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เราต้องช่วยกัน โยมรู้ไหม งานศพแต่ละครั้งนี่มันไม่ใช่ธรรมดา นะ ยิ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นพระเนี่ย มาจากถิ่น อาตมาก็มาจากถิ่น อื่น โดยที่ไม่ใช่กำเนิด หลวงพ่อท่านสร้างมาขนาดนี้ วัดมงคลโกวิทารามเจริญมาขนาดนี้ มันก็น่าภูมิใจพวกเรา นะ ญาติโยมต้องให้ภูมิใจว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้าง โอ้ย สุดยอด นะ เมื่อท่านสร้างไว้สุดยอดแล้วเนี่ยโยม เมื่อท่านจากพวกเราไปเนี่ย อาตมาอยากฝากเลยว่า ทำยังไงที่จะให้มันสมกับที่ท่านสร้าง ไม่ใช่เราจะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเสร็จไป ไม่ใช่ เพราะหลวงพ่อ ไม่ใช่พระ หลวงปู่หลวงตาธรรมดา เป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม อย่างอาตมาเนี่ยก็รู้จักใน ฐานะพระสงฆ์ ตำแหน่งหนึ่ง รู้จักในฐานะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยเป็น ครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย อาตมาก็เป็นลูกศิษย์ท่าน นะ เห็นไหม ญาติโยม เพราะนั้นเราจะทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องร่วมใจกัน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์คณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นโยม ทำยังไงที่จะให้คนอื่นที่เขามา เขาได้ประทับใจว่าโอ้โยมวัดมงคลโกวิทารามเนี่ย จัดงานให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สุดยอดขอให้เขาได้ยกยออย่างนี้ ไม่ใช่ว่า เขามาแล้วบอกว่าโอ้ย เฮ็ดเป็นตาสั่งเนาะบาดอันนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิดนะโยม อาตมาไม่พูดธรรมะนะ แต่ให้โยมคิด พูดแล้วเป็นธรรมะ เพราะอาตมาไม่ใช่นักเทศน์ การที่เราจะจัดงานอย่างนี้เนี่ยโอ้ มันเหนื่อยนะโยม มันเหนื่อยมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาส ท่านเหนื่อย นะ อาตมาเพิ่งเสร็จงานเนี่ย วันที่ท่านไปนิมนต์อาตมาว่า อาจารย์ใหญ่ผมไปดอก อาตมาบอกสิ ขอเป็นเทื่อหนาซะ เพราะวันจันทร์ท่านไปนิมนต์อาตมามา สวดพระอภิธรรม เพราะมันเหนื่อย จัดงานให้โยมพ่อ 3-4 วันมันเหนื่อยแต่อันนี้มันจะ50 วัน มันไม่ใช่ธรรมดานะโยม แล้ว50 วันเนี่ย เราจะต้องเตรียม ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป แล้วมันต้องช่วยกัน อย่าบอกว่าผู้ใดเป็นกรรมการก็ไปที่ล่ะ ไปบ่แม่นกรรมการ อย่าพูดอย่างนั้นนะโยม เพราะหลวงพ่อคือหลวงพ่อเจ้าวาดเรา ทุกคน เท่ากับท่านเป็นพ่อเรา แล้วก็พูดธรรมะบอกว่าใครทำก็คนนั้นได้บุญ ไม่ใช่ว่า ทำแล้วไม่ได้บุญ มันก็ได้บุญ นะ ต้องช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยกันงานนี้เนี่ย มันจะขายหน้า ขายหน้าใครก็โยมนี่แหละ ไม่ได้ขายหน้าอาตมาด้วยนะ เพราะอาตมาอยู่คนละวัด ถ่ายหน้าโยมอยู่นั่งอยู่นี่แหละกรรมการนี่แหละ พ่อสุบิน พ่อสุรพล นะ เพราะนั้นมันต้องเตรียมช่วยกัน ถ้าไม่เตรียมช่วยกันเนี่ยโอ้งานนี้หนักเลย แล้วก็ลูกพระลูกเณรเนี่ยอย่าลืมนะคุณโยมนะ อย่าลืมลูกพระลูกเณรโยม คนที่เป็นกำลังอยู่ตรงนี้คือลูกพระลูกเณรที่เขาจะทำ เราต้องเตรียมเราต้องช่วยกัน นะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยเราทำงานหลวงพ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นครู ที่จะสอนพวกเรา ท่านอาจบางคนอาจจะจำคำเทศนั้นพูดดี แต่ว่าการจะกระทำต่อท่านนี้จะทำยังไง บางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดหรอกโยมทำ การกระทำมันจะได้บุญเยอะ ดีกว่าจะพูด นะอาตมาคนหนึ่งไม่ชอบพูดแต่ชอบทำ นะ มา ตั้งแต่วันที่ทราบข่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเสียอาตมาก็ มาดูว่าจะได้ช่วยอะไรมั่ง มาแล้วสถานที่เราพร้อมทุกอย่าง โอ้ดูดีหมดเลย อาตมาก็ไม่ได้ทำอะไร วันที่จะรับศพพระเดชคุณหลวงพ่อมา เข้ามาวัดอาตมาก็มา แต่เช้าเลย ฉันเสร็จอาตมาก็มาเตรียมรับ เพราะอันนี้คือการที่เราจะแสดงออกว่ารักหลวงพ่อจริง อย่าได้พูดเฉยๆนะคุณโยม อย่าไปบอกว่าคิดฮอดหลวงพ่อเนาะ คำว่าคิดฮอดเนี่ยคิดฮอดจะต้องทำอะไรสักอย่างนะ ช่วยอะไรท่าน นะช่วยอะไรพระเณรเรา นะ เพราะนั้นเรารู้แหละสัจธรรมชีวิตมันอยู่แค่นี้แหละ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีใครหนีได้ แม้กระทั่งอาตมาผู้พูดเองมันก็หนีไม่ได้ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นน่ะเราจะทำอะไรวะ โอ้ช่วยงานศพพระเดชคุณหลวงพ่อ จัดอันนั้นทำอันนี้คนอื่นไม่ทำไม่ต้องพูดนะคุณโยม จะไปว่าใครคนไหนอยากได้บุญคนนั้นทำคนไหนไม่อยากได้บุญเราก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปกล่าวหรอก ถ้าเราอยากได้เราทำ แต่ถ้าเราไม่อยากได้โยมถ้าคิดไม่อยากได้บุญเนี่ย โยมไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะมันขาดทุน ไม่ต้องมา เพราะมาแล้วมาว่าคนนั้นพูดคนนี้เนี่ยไม่ต้องมาโยมอยู่บ้านเนี่ยนอนสบายไม่ต้องขาดทุนเลย นะ แต่ถ้ามาเราก็ต้องทำช่วยกัน นะ อาตมาก็จะมาดูอยู่เรื่อยแหละ มาช่วยครูบาอาจารย์ตรงนี้เพราะ นับตั้งแต่อาจารย์ประพันธ์เท่านั้นที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ นั่งอยู่นี่เกือบหมดเลย นะที่เป็นลูกศิษย์อาตมานะ ก็จะมาดูด้วย ก็คุยอาจารย์ประพันธ์อยู่ว่าถ้ามีอะไรให้ผมช่วยได้ก็นิมนต์ ไม่ต้องไป ให้ท่านโทรไป ไม่ต้องไปหาบางทีมันไม่อยู่วัดนะเนาะมันไม่เจอกันบางทีท่านก็ไปตั้งแต่เที่ยง ก็ไม่เจอเพราะมันมี ภาระหน้าที่ที่จะต้องทำ นะเพราะนั้นญาติโยมอาตมาจะพูดแค่นี้แหละ ไม่พูดถึง นะโยมนะ วัดมงคลเราเนี่ยต้องช่วยกันนะ ถ้าเราวัดมงคลเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเรา ก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยเราเราต้องช่วยกันเองก่อน งานหลวงพ่อเราต้องช่วยกันทำเพราะหลวงพ่อท่าน อยู่ชุมพรน่ะท่านฝากชีวิตเอาไว้ตรงนี้เลยถ้าโยมไม่ทำให้ท่านแล้วใครจะมาทำพี่น้องก็อยู่ชุมพรหมดเลย นะ เพราะนั้นอาตมาก็ฝากไว้แค่นี้แหละนะต่อสุดท้ายก็ขออนุโมทนาบุญ ญาติโยมทุกคนที่ ได้เป็นเจ้าภาพและมาฟังสวดพระอภิธรรม ขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำแล้ว จงเป็นตบะเดชะ ไปถึงดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้รับทราบว่าญาติโยมคณะสงฆ์ ที่อยู่ด้านหลัง ยังเป็นห่วงและยังรัก ยังคำนึงระลึกถึงท่านตลอดเวลา ขอให้บุญกุศลนั้นจง หนุนส่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ไปเสวยสุข ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปรารถนา และบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่มีส่วนในงานนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยกันทุกคนขออนุโมทนา
สาธุอนุโมทามิ เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะครับ กราบนิมนต์พระพิธรรมได้โมทนาเป็นภาษาบาลีขอโอกาสนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวังปุราปาริปุเรนติสักการัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังวัติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขีที
ยุโกภวะอภิวาทนาสิ สเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอตาสิเม อากาติเม ญาติเมตาสกาจะเมเปตานังทากินังกาจาโตเปตตมนุสรังนาหิโรนังวาโสโก มายาวัญญาปริเทวนาทนังเอ ตันมาตายะเอวังติตันติยาตโยอายัญจโก ตากินา กินา สังกามิสุปฏิติตังติกรันตังหิตายาสทานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจะกตาอุราราคลัญจะภิกขุนมโนปเตนังตัวเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเตภวตุสัมมมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุ ไปเลย
ครับลำดับต่อไปเชิญทุกท่านนะครับได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโต